สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่แอนจะพามาทำเต้าหู้ทรงเครื่องกันนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือ เราจะต้องตั้งน้ำมัน ตั้งกระทะน้ำมัน พอน้ำมันร้อนปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาแป้งทอดกรอบเนาะ เต้าหู้เราก็จะหั่นชิ้นแล้วแต่ แล้วแต่ชอบเลย อ่ะ ชิ้นแล้วแต่ความสะดวก ใครจะกินชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นอะไรก็เอาไป แล้วก็แป้งทอดกรอบ คลุกแค่นี้พอแบบคลุกแบบบางๆ คลุกบางๆ แล้วก็ลงไปทอด นี่คลุกแบบนี้ คลุกบาง ให้มันเคลือบผิวให้มันกรอบแค่นั้นเอง นี่ทำไมเราถึงต้องชุบ ชุบ ชุบแป้ง มันจะได้ texture ของความกรุบกรุบกรอบกรอบเวลาเรากินเนาะ เต้าหู้ไข่มันต้องแบบว่าเคลือบมันกรอบๆนิดนึง แล้วก็อย่างคือมัน มันไม่เละด้วย ถ้าเราทอดอะ เราก็เลยแค่เคลือบแป้งบางๆ เคลือบเขาไว้แล้วก็เอามาทอดแค่นั้นเอง แล้วเราจะไม่กลับบ่อย กลับรอบเดียวแล้วก็ขึ้นเลย ให้แป้งที่เราเคลือบไว้อะมันสุกทั่ว แค่นั้นเอง เนี่ย ไม่ต้องเปิดไฟแรง ปานกลางพอ เนี่ย อย่างเงี้ย แม่แอนก็ดูว่าสมมุตินะ มันเกรียมแล้วใช่ไหม เอาเราอยากให้ขอบมันกรอบๆอีกแล้วก็พลิกไป ตามขอบมันอะ แค่นั้นเอง แล้วแต่เราเลยอะทำอาหารนะ เราจะเอาไงเราก็แล้วแต่เรา เพราะเราเป็นคนกินนี่ ใช่ไหม อ่า นี่นะคะ เนี่ยได้แบบนี้แล้วเราก็จะคีบมาพักไว้ คีบมาพักไว้ก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะมาผัดเครื่องกัน ขั้นตอนต่อไปเรา เราก็จะมาผัดโรยหน้าเต้าหู้กัน ใส่มันนิดเดียวใส่กระเทียมค่ะ กระเทียมสับ เหลือแค่นี้ ใส่ไปให้หมดนะ แม่จะใส่หมูสับกับกุ้งนะ แต่หมูสับของแม่แอนนะแม่จะไม่สับแบบละเอียดมาก อยากแบบ มีเคี้ยวๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย อ่า แม่แอนจะเติมน้ำนะคะ เติมน้ำไปนิดนึง ให้มีน้ำหน่อยหนึ่งนะคะ เติมด้วยเห็ดหอมค่ะ ลองดูว่าน้ำมันแห้งเราก็เติมน้ำไปอีกได้ อ่า มาปรุงรสกันนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ตามต่อด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลนิดนึง ถ้าบ้านไหนจะใส่แป้งมันเนี่ย เราก็เอาน้ำเนี่ยผสมกับแป้งมันเนี่ยใส่แทนน้ำที่แม่แอนใส่ไปนะ ก็คือต้องให้ทุกอย่างมันสุกก่อนนะ เนี่ย อย่างเงี้ยใส่น้ำไปนิดนึงก่อน ผัดไปปุ๊บ แล้วก็เอาแป้งมันเนี่ยละลายกับน้ำ แล้วก็พอมันเดือดเนี่ย ค่อยๆเทมันลงไปแล้วก็คน แต่ที่บ้านเราอ่ะไม่ชอบกินใส่แป้งมันไง ไม่ชอบกินเหนียวๆ เราชอบกินแบบนี้มากกว่า เราก็ทุกอย่างสุกเสร็จปุ๊บ เราก็จะตามสุดท้ายด้วยพริกไทยและผัก เป็นอัน สิ้นสุด เราก็ ผัดให้มันหอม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  นิดนึง ทีนี้เราจัดจานเนี่ย เราต้องเอาเต้าหู้เรียงไว้ข้างล่าง ปิดแก๊สก่อนทุกคน นี่นะทุกคน เอาเต้าหู้วางเรียงไว้ข้างล่าง แล้วก็โรยหน้าด้วยเครื่องที่เราผัดลงไป มันจะได้ทำไมซึมเข้าไป ในเต้าหู้ที่มันอยู่ข้างล่าง ถ้าเอาเต้าหู้ไว้ข้างบนก็เอาเครื่องไว้ข้างล่าง เต้าหู้มันจืดไง นี่เราต้องเอาเต้าหู้ไว้ข้างล่าง เอาเครื่องไว้ข้างบน เครื่องไม่ได้ซึมเข้าเต้าหู้ อืม นี่นะ เราก็จะโรยเครื่องไปข้างหน้า โรยไปเงี้ยให้มันทั่วๆ